วิวสวยมาก บรรยากาศสวยมากกว่านี้
นี่รถเยอะนะพี่วันนี้แสดงว่าคนกลับบ้านนะพี่เนี่ย ต้องทยอยกลับบ้าน
น่าจะขาขาขาไปนู่นอ่ะตอนเช้าไม่ติดเลยนะพี่
เออเนี่ยเนี่ยทยอยกลับบ้านให้
เออแต่ขาเนี่ย
บางปะอินขาเข้าไง
ใช่ไหมพี่เออ
ใช่
อะไรเราก็ทำงานเลย
เริ่มเริ่มทยอยแล้วขาเข้าบางปะอินอ่ะ
รีบกลับจังนะ
เออ
เขาบอกเพื่อนรออยู่เขาปากไง
ไม่ยอมกลับพร้อมกันทีเดียว
น่าจะรอสักวันสองวันนะ
<laughs>
เออ
เออกลับที่ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้านะ
บอกว่า
เออ
ตามมาเลยนะเพื่อนรอเขาปักเต็มเลยก็บอกก็เลยต้องรีบไปก่อน พูดสวยไหม
คิดถึงกับข้าวที่บ้านเลยนะ บ้านผมหมูยออร่อยนะพี่แจ็ค
อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆนะพี่โอ้
อืม
แจ่วตำแจ่วหน่อยนึงนะหมูยอโอ้โหอร่อยมาก
กินสดๆเลยพี่ กินทอดป่ะ
หั่นหั่นหมูยอพี่นึ่งหมูยอนึ่งนะพี่
หั่นลวกอ่ะ อ๋อใช้นึ่งเอาเหรอพี่
อ่าใช้นึ่งใช้นึ่งแล้วก็หั่น
นึ่งมันจะได้ความหอม
หมูยอหมูพี่หมูยอหมูอร่อยนะพี่
งั้นพี่ไปพี่ต้องซื้อมาฝากแล้วนะ
ต้องซื้อแล้วแหละ แต่แต่แฟนผมเขาไม่กินนะเขาเขากินสดไม่เป็นนะแฟนผมอ่ะ
เหรอ
เขาก็ยำนะพี่
อ๋อ
เออเขาจะเป็นแบบยำ เขาก็จะใส่วุ้นเส้นใส่ผัก
บางเจ้าแป้งมันเยอะนะพี่เนาะ
ไม่มีพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่
ไม่ไม่พูดถึงอ่ะที่เราไปซื้ออ่ะ
เออใช่ใช่เดี๋ยว
แป้งมันจะเยอะมันจะกินแล้วมันจะ
ใช่ใช่
ไงไม่รู้อ่ะ
แต่ของผมเนี่ย ของแท้ของแท้อร่อยเลย
อ๋อ
ครับ แฟนผมก็ชอบยำ ใส่ผักตั้งหูนะแม่ผมชอบปลูกตั้งหู
ไม่เออ ตัวนั้นตัวหอมเลยพี่นะใส่ตั้งโออ่ะเออใช่
มันกรอบดีพี่ โอ้แฟนแฟนชอบเลยกรอบเพราะว่าแม่ปลูกผักเองไง เองอะไรเองก็ถอนมาสดๆอ่ะ
ซ้าย
อ๋อ
อ่าทีนี้ก็ ยำที่โอ้โหอร่อยเลยนี่ ชอบใจเขาละ
หอมหัวใหญ่
อ่า
แล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศเออครบสูตรเลยพี่
อ่าใช่แล้วก็ เอ่อก็ใส่ก็ใส่นี่นะก็ใส่เอ่อ น้ำกระเทียมดองอ่า
อ๋อ
กระเทียมดองนิดนึง เส้นลงไปหมูสงหมูสับชมชิ้น
จริงๆนะคนทำน้ำยำอร่อยก็อร่อยนะ
อ่าโอ้โหกินอร่อยก็ หมูยอไม่ใช่ไม่ใช่หมูชิ้นหมูยอพูดผิด เรียบร้อยเลยอร่อยเลย
แต่ของพี่สดๆนึ่งมาก็
เรากินข้าวเหนียวอ่ะชอบกินข้าวเหนียวก็
จิ้มแจ่วเลย
จิ้มแจ่วเออร้อนๆเลยนะมันอร่อย
เออแจ่ว
ให้มากินยงกินยำก็
มันก็ไม่ใช่ <laughs> มันต้องแก้มเบียร์นะ
เอออันนั้นมันก็ ผมว่ามันเป็นกับแก้มนะนะนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เออแต่ผู้หญิงก็ชอบกินกันนะ
อ่า
<laughs> ผู้หญิงก็ชอบกินเล่นเออ
ผู้หญิงก็จะชอบกินยำกินอะไรเงี้ยเออ
เออ
เขาจะกินแบบชอบเปรี้ยวเปรี้ยวๆนะ
ฮะ
แต่ผมว่าไม่ชอบกินแบบเปรี้ยวๆหน่อย ยำยำก็ไม่ชอบนะ
กินได้หมดทุกอย่าง กับแก้มนี่กินได้หมดทุกอย่าง ยกเว้นลาบก้อยไม่กล้า
คนอีสานอะไรไม่กินลาบไม่กินก้อย
กินได้แต่ต้องสุก
<laughs>
ดิบไม่กล้ากิน ซ้ายเขาไปโดนอะไรมาเนี่ยรถคันเนี้ย ไปถอยชนเสาที่ไหนมาเนี่ย
แต่มัน มันหนาวนะพี่บ้านเรากลับไปอ่ะ
อืม
กินร้อนๆอร่อยนะพี่ข้าวเหนียว
ใช่ใช่ต้องต้องไป
ร้อนๆเนี่ย เออ
กลับ
เนาะข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ
กลับบ้านอ่ะต้อง
อ่า
นะพี่เนาะ
ไปช่วงเทศกาลปีใหม่มันจะแบบบรรยากาศทุกอย่างแบบ
จำแจ่วซะหน่อยบ้างพี่
ไม่ต้อง
หมูทอดก็ได้
ไม่ต้องยุ่งยากไข่เจียวก็ได้พี่
ไม่ไม่ เออไข่เจียวหมูทอดหรือหมูยอเงี้ยเรียบร้อยเลย
เออ จิ้มแจ่วนะ
อร่อย
บรรยากาศมันดีไงช่วงช่วงไงเนี่ยอ้าวพี่ใหญ่แซงแล้วเนี่ยบอกอย่าช้า
เออ
ช้าออกเลยตามก้นไปเลยทีนี้
อร่อย
รถข้างนอกก็เยอะ